เดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่ค่อยมั่นใจเวลาจีบผู้หญิงอะไรอย่างนี้หรอ
คือผมกลัวการโดนปฏิเสธที่สุดในชีวิตครับ
อ๋อ
การที่เราจะเดินเข้าไปหาผู้หญิงคนหนึ่งแล้วบอกว่าขอเบอร์ได้ไหมครับชอบจังแล้วเขาบอก
ไม่ให้อะ
อะไรอะไรยะอะไรอย่างนี้
ไม่ให้อย่างเงี้ย ผมจะเสีย self ไปอีกเป็นปีเลย
หรอ
อย่าง
แล้วตอนเบนซ์ล่ะแล้วตอนเบนซ์น่ะ
เออตอนจีบเบนซ์น่ะทำยังไง
อ๋ออันนั้นรู้จักกันเองก่อนแล้วรู้จักกัน
นี่
จาก
ก่อน
อ๋อ
เพื่อนไปก่อนอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่า
นี่คือสาเหตุที่มันไม่กล้าไปคุยผู้หญิง
อ
เพราะมันมี
กลัวโดน
ืม
แฟนแล้ว
ปฏิเสธ
กลัวเบนซ์ด่า แต่จะบอกให้ฟังนะครับว่าเขาคือผู้ชายคนแรก
อืม
ที่แม่เบนซ์รักมาก
พูดจริงนะครับกราบขอบคุณครับ
เฮ้ยเออแล้วมีวิธีเอาชนะใจคุณแม่ยังไง
บอกเล่าเลย
ขอเมาส์เลยได้ไหม
เมาเลย
อ่าเมาเลยเมาเลย
วันนั้นเนี่ย ฟอร์มเท่
เออ
เดี๋ยวไปส่ง
อืมพระเอกไปส่งนางเอก
นี่ แอบกึ่มๆไปแล้ว
อืม
ไม่ดีนะครับอย่าไปทำนะครับ
อืม
เราก็เข้าไปลึกมากเสร็จเขาบอกพี่ออกได้ไหมเดี๋ยวเรียก ให้พี่
วินมอไซค์มานำไหม
ตอนนั้นเป็นแฟนกันยังหรือว่ายัง
ดึกแล้ว ยัง
ยัง
แต่หา
ไปส่ง
โอ้
ทางอยู่
ไปส่ง
เราเก๊กรอเลย
หาทาง
เราก็เข้าไปตายแล้วเว้ยเฮ้ยซ้ายขวาซ้ายกูตายมันไม่หยุดเว้ยเฮ้ยมันซ้ายขวาซ้ายขวามันกี่ซ้ายกี่ขวาวะเนี่ยเข้าไปลึกมากแล้วก็ตายแล้วจะกลับออกยังไงเขาบอกว่าเดี๋ยวให้พี่ชายเขาเข่าไปส่งไหมเราก็ดูโอ้โห
เออ เออ อ่ะฮะ เดี๋ยวดูกระจอกงอกง่อย
เสียฟอร์มดิ
มันไม่ดีไม่ดี
เออ
อุตส่าห์มาส่ง
เดี๋ยวดูไม่เจ๋ง
จะให้พี่ชายเขาตื่นออกมาเพื่อขับไปส่งเราหน้าปากซอยไม่ต้อง
เราทำไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกเองได้บ๊ายบาย
อืม
good night นี่
อืมอื
เอา
ม
แล้วก็กลับรถ
งี้
มีฟอร์ม
ไปส่งตอน3 ทุ่ม เที่ยงคืน
ยังติดอยู่ในนั้น
ยังออกไม่ถึง
มันยังออกไปจากซอยบ้านแม่เบนไม่ได้เลย
แต่สรุป
อะไรอย่างงี้
ไปคิดได้หลังจากเราออกมาแล้วก็ขับปุ๊บพอพ้นซอยเขาเราจอดตายแล้วเว้ยเมื่อกี้นั่งคิดซ้ายขวาทำไมก็พอเราคิดว่าซ้ายขวาซ้ายขวาพอจะออกกลับมันต้องกลับกันใหม่หมดจะเป็นขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วก็
อ่าฮะ อ่า
โอ้ตายตายตายเอาไงคิดอยู่ประมาณ10 ตัวนาทีเอาไงวะก็เลยจอดลงมานอกรถ
อ่าฮะ
ยืนมองอุ้ยเห็นไฟเหมือนตึกใหญ่ๆ
อ๋อ
กลายเป็นว่าไปถึงทุกแยกจอดลงจากรถแล้วตึกใหญ่อยู่ไหนวะขับไปที่ ตึกใหญ่อยู่ไหนวะก็เลี้ยวไปทางตึกใหญ่โอ้จนออกได้
ไม่ที่ขนาดนี้เนี่ยที่งงขนาดนี้เนี่ยเพราะว่ามัวแต่คิดแต่หน้าเบนซ์ด้วยหรือเปล่าตอนนั้นเนี่ย
ไม่ครับตอนนั้นคิดอยากจะกลับบ้านจริงๆอันนี้สวีทไม่ไหวแล้วพี่
อ้าวแหมพูดอย่างนี้
ไม่ไหว
เคยไปหลงที่ไหนออกยังไงวะเนี่ย
คราวนี้ต้องถามบ้างแล้วว่าในขณะที่มิกเนี่ยเขาจีบเบนซ์เอคบใครอยู่บ้าง
ครับ ตอนนี้อะครับ
คบคนนอกวงการหรือเปล่าตอนแรกเนี่ยเห็นบอกมีแฟนเป็นนางแบบเติมใช่ไหมมิก
ไม่มี
เติมใช่ไหมสมัยนั้นน่ะนางแบบ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มี
ยกตัวอย่างชื่อมาเลยแต่ละคนพูดออกมาเลย
มีที่ไหน
ใครบ้างอะ
พูดออกมาเลยตอนนี้แต่งงานหมดแล้วอะ
ไม่มี
ใครบ้าง
เพียบ
ผิดแล้ว
เดี๋ยวยังไม่รู้เลยใคร
พี่ม้าออนภาอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นมันของตายอยู่แล้ว
ใช่ไหมสมัยก่อนเป็นนางแบบ
แต่เหลือคนนึงเนี่ยที่ยังไม่แต่ง
ใคร
ก้องปิยะ
นี่ก็จีบก้องปิยะมาแล้ว ท็อปดารณีนุชไอเอจีบไอเอ
นั่นแหละ
เฮ้ย
จีบพวกนี้จีบมาคบ
เดี๋ยวพูดอย่างนี้เขาขายไม่ออกเลยนะเนี่ย
ออกมันชอบจีบพวกนี้มันรู้มันชอบอะไรไม่รู้มันชอบจีบอย่างเงี้ย
ชอบแปลก
มันชอบอย่างนี้มันชอบอย่างนี้ครับแต่ต้องถามก่อนว่าตอนนี้มีแฟนยัง
ชอบของ
ๆตอนนี้ไม่มีครับ
ตอนนี้โสด
จริงเหรอ
โสดครับ
แล้วเขาบอก
ไม่มีแบบคุยกันอะไรอย่างนี้ไม่มี
ไม่มีครับไม่
ชอบคนนอก
เลย
คุย
วงการมีไหม
ไม่มีเลยครับเคยมี
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเคย
ครับ
เคยมี
มี
เคยมี
อ่าฮะ
เคยมีเป็นแขกที่ร้านหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
นานไปแล้วฮะเลิกกันไปนานแล้ว
แสดงว่าที่ร้านนี่นะฮะน้องผมทั้งสองคนเนี่ยเขามีจริยธรรมนะเขาไม่เคย
จรรยาบรรณ
มีจรรยาบรรณ
เขาจรรยาบรรณด้วยไม่เคยยุ่งกับคนที่ร้านแขกที่ร้านไม่มีไม่
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเสีย
ได้เพราะว่าแขกที่ร้านเนี่ยมันต้องเป็นของแขกที่ร้านเท่านั้น
เออถูก
ของคนที่ไปเที่ยว
อันนี้ถูกต้องนะ
คราวนี้ต้องถามครับเวลามิกเนี่ยเขาจะจีบผู้หญิงเนี่ยนุช
อ๋อ
อ่า
เขาต้อง คนนี้ก็เป็นคนชอบ เรียกร้องกำลังใจ หาข้อมูลเยอะๆมีวิธีปรึกษา
อ๋อทำกันบ้าน
เอาให้ชัวร์
เขาปรึกษาเอว่าไงบ้างตอนเขาจีบเบนซ์
คือเขาจะเป็นแนวแบบ
แล้วเขาจีบเขาต้องลูกละเอียดเขาเยอะ
เขาต้องหาข้อมูลมาอย่างที่เขาบอกเขากลัวอะไรนะกลัวเสีย
เสีย
กลัวโดน
กลัวโดนปฏิเสธ
ฟอร์ม
ปฏิเสธ
เพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรแล้วเนี่ยเขาต้องหาข้อมูลมาจนชัวร์ก่อนโทรกี่โมงดีควรจะโทรไปคุยยังไง
วางแผนให้รอบคอบ เหรอ ปรึกษาขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะรายละเอียดเขาจะเยอะ
ไดอะล็อกแรกคุณต้องถามอะไรก่อน
อ้าวเหรอ
เนี่ย
แต่มิเขาเป็นคนคารมดี
อ๋อ
แล้วก็เอาใจใส่เขาเรียกว่า
อ่า
เอาใจถ้าทางเอาใจเก่งเนอะเอาใจผู้หญิงเก่งมาก
นี่ เขาเรียกถึงตัวถึงตัว
ถึงตัวนี่ยัง
ตัว
<laughs> ถึงตัวฟังดูไม่ดีเลยนะ
ถึงตัวเลยคือแบบครอบครัวด้วยพ่อแม่พี่น้องเขาเข้าถึง
อ๋อดูแล
ใช่
พ่อแม่ครอบครัว
แบบโอ้โหแบบตีโอบอะ
เข้าถึง ตีโอบเลย
แต่ก่อนตีโอบเนี่ยเสนาธิการแทบจะบ้ากันหมดแล้วอะ ก่อนจะดำเนินการ
ไอตอนจีบมันไม่ค่อยเสียงานไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนโดนบอกเลิกเนี่ยแต่ละคนเนี่ยผมเนี่ยพวกผมเนี่ยเครียด
เสียศูนย์กันเป็นแถวเลย
คราวนี้ต้องให้เอเล่าแล้ว
อ่ะ
เรื่องเบนซ์ชัดๆเลยเขาบอกมิกนี่กลัวเบนซ์มากจริงเปล่า
เขาเรียกเกรงใจดีกว่าครับเกรงใจมาก
เช่นยกตัวอย่างดิ
เออเล่าเหตุการณ์หน่อยเล่าเหตุการณ์
เล่าเลยเผาเลย
สมมุติจะเอ๊ะตกลงผมมาเผาเขาใช่ไหมฮะ
เผาทั้งคู่อ่ะ
พี่นุชครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่นุชไม่ช่วยผมบ้างเลยเหรอ
ไม่มี
ข่าวว่านั่งหัวเราะอยู่อย่างเดียวนี่คืออะไรเนี่ย
พี่ก็อยากฟังเหมือนกัน เดี๋ยวพี่กำลังรอฟังอยู่ลงไป
เอาเหรอ
ก็จะเกรงใจสมมติแบบ
เอว่าไปเลยเอว่าไป
จะแบบมาร้านอะไรเงี้ย
อ่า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 
มาที่มิว
เอามาที่มิ้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ก็ต้องแบบ ขออนุญาตอะไรอย่างงี้เป็นแบบมีเหตุผลในการมาหน่อยไม่ใช่อยากมาก็มาไม่ใช่มันต้องเป็นแบบ
ใครฮะ เบนซ์ฮะ
เบนซ์ฮะเหมือนแบบวันนี้วันเกิดพี่คนนี้นะขอมาหน่อยอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อืม
ดีมากน่ารัก
แล้ว คุณแม่เบนซ์เนี่ยมิกรักคุณแม่เบนซ์ไหม
รักมากครับ
รักคุณพ่อเบนซ์ไหม
รักที่สุด
ตอนนี้คบกันมากี่ปีถามคบมากี่ปีฮะ
กี่ปี
จะห้าละ
จะ5แล้วอ่ะ
โหนานมาก
แต่อันนี้ต้องให้เอบอกว่าพี่หนุ่มไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมต้องขออนุญาต
ว่า ก็เป็นแฟนกันเขาเกรงใจกัน
สมัยร้านบูสนะฮะ
อ่า
เบนซ์เนี่ยเต้นอยู่ชั้นสอง ไอ้มิกนี่ยังไม่เคยเงยหน้าไปมองเลย มองมันแค่แบบ โอ้
อ๋อตอนนั้นเขามีแฟนอยู่ใช่ไหมมีแฟนเอาไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้า
มันมืดมองไม่เห็น
ซวยละสิ ซวยละสิ
มันมืด
ก็มันมืด
มันมืดมันบอกงี้
มันมืดครับข้างในร้านไฟมันมืด
มันมืดแล้วก็เบนซ์ก็ไปอยู่ในที่มืด
ยิ่งไปกันใหญ่เลย
ไปกันใหญ่
มันก็เลยมองไม่เห็น
โอ๊ย
ถ้าเกิดว่ามันมองเห็นแต่วันนั้นนะมันจีบตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอรายการนี้ชื่อปลาเกมไข่เต่าแล้วเกี่ยวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอธิบายหน่อยดิ
เอ
น่าจะเปลี่ยนชื่อรายการประมาณ
เห็นด้วยไหมว่าต้องขออนุญาต
กูจะเผาอะไรอย่างงี้นะ
ก็เห็นด้วยไหมอะครับ
เออ
ก็เห็นด้วยเพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้มันยืนยาว
จริงป่ะ
จริงๆก็อยู่ไปได้ถึง5 ปีนะฮะ
ไม่
อืม
เกรงใจกัน
แล้วคุณก็ปล่อยให้เขาดูแลร้านคนเดียว
ก็ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่รู้สึกผิดเหมือนกันแต่บังเอิญเรามีภารกิจอื่นที่เราต้องทำ
เขาเป็นทหาร
เราก็อย่างตอนนั้นผมเรียนหมอด้วย
ฮะ
เรียนหมอถ้าเกิดผมยังเข้าร้านทุกคืนผมก็
เรียนหมอ
เรียนไม่จบ
ไม่จบ
อื
ไม่มีทางจบ
ใช่แล้วยังมีภาระหน้าที่สำคัญ
ม
หน้าที่อื่น
อีกที่เติบโตนะ
ใช่
แล้ว
ครับ
ครับ
ทำธุรกิจด้านอื่นอะไรอีกหลาย
ที่
ก็มีไปหุ้นกับพี่คนหนึ่งเขาทำบริษัทสอนขับเครื่องบิน
อย่างเลยใช่ไหม
นี่แล้วคราวที่เรารู้มานะว่าสองคนนี้เนี่ยเขาไปไหนเนี่ยเขาคบกันนะฮะ
ค่ะ
เอจริงป่ะมิกเป็นคนขี้น้อยใจ
อ๋อมันจะ ขี้งอนบ้างอะไรอย่าง
มาก
เล่าเป็นเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยดิ
งี้ ที่ กับผมกับผมไม่ค่อยมีนะเพราะ
กับพี่เอไม่มี
มันงอนใครมันงอนใครมิกมัน
ผมไม่เคยทำอะไรมิ
ส่วนใหญ่
งอนใคร
กงอนใคร
งอนใครงอนเพื่อนคนอื่น
งอนใครงอนพี่ชาย
ชายส่วนใหญ่จะ
อ๋องอนพี่
งอนพี่
ชาย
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 งอนเรื่องอะไรอ่ะ
งอนในชายเรื่องอะไรอ่ะ
อู้เยอะแยะ
เออ เช่นไหนลองเล่าสิ
เยอะ
สูงไม่เท่าหล่อไม่
ก็เหมือนแบบ
สูงไหม
เท่า
อ๋ออันนั้นไม่เกี่ยว
แต่แฟนเราสวยกว่าแฟนชาย
ประมาณยังไงอะ
ไหนเล่าสิทำไมถึงงอนเขาตอนนั้น
เยอะจนเรื่องมันไม่ถูกเลยนะ
เยอะเรื่องไม่ถูกแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนี้นะแต่ก็จะแบบ
ก็คือน้อยใจอ่ะ
นิดๆ
น้อยใจ
ใช่ไหม
หน่อยๆ
นิดๆ
น้อยใจ
พี่น้องกัน
หน่อย
บ้าง
นิดเดียวเรื่องที่มันไม่ควรจะนั่นด้วยแต่เป็นคน
ขี้น้อยใจ
ค่อนข้างเซนซิทีฟเรียกอย่างนั้นดีกว่า
อื
เออใช่มิกมันไม่สิบ
ม ไม่แล้วเคยมีงอนกันเองบ้างไหมอ่ะสองคน
ๆตัว ไม่มีครับ
เหรอขนาดนั้นเลย
ต้องถามงี้มีรวมหัวไปมีเรื่องกับชาวบ้านเขาหรือเปล่า
เออทำร้านมันก็ต้องมีบ้างไหม
โอ้ไม่มีเลย
ไม่มี
แบบแขกมา
ไม่มี
โอ้ไม่
ในร้าน
โวยวายอะไรเงี้ย
โวยวายมาหาลงหาเรื่องเรา
โอ้เราไม่ได้เลย
เราหน้าตาดีแฟนเขามาชอบเรา
มาคุยกับเรา
อ๋อไม่มีเราคุยกันตั้งแต่แรกแล้ว
ว่า
อย่ามีเรื่องเด็ดขาดมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงแรกๆที่ต่างคนต่างยังไม่รู้จักกันเสร็จแล้วพอเราทำให้ทุกคนรู้จักกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดอ่ะมัน
อื
ครับ
ม
ก็โอเคเพราะว่าบางคนเขาอาจจะนอกวงการที่เป็นหุ้นส่วนกับเราเ
ครับ
อ่า
ขาอาจจะมีโมโหบ้างเฮ้ยทำไมต้องทะเลาะกันวะแต่เรายังมันต้องแอบอาจจะต้องรักษาลุกนิดนึงเลยไม่กล้าที่จะมี
เขาเรียกว่าเราต้องรับผิดชอบหน้าที่ของงานเรา
เราก็เดินพี่ผมขอนอก่ร้านผมได้ไหม
ใช
อย่ามีเรื่องเลยอะไรอย่างนี้
นอกร้านแต่พี่ผมขอยกเดินยกมือไหว้ผมขอเถอะนอกร้านได้ไหม
ค่ะ
ครับ
ออกไปก็ฟาดฟาดฟาดเลยนอกละ
บอกจะสอยกันข้างนอกเชิญเลยแต่ไม่ใช่ในร้านขอร้อง
ใช่
แต่เรื่องธุรกิจที่ลงทุนอะไรด้วยกันไม่เคยมีปัญหาไม่เคยทะเลาะกันเลยเหรอคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับเพราะอย่างเงี้ยอย่างโอเคอย่างร้านบูสนะพูดให้ฟังเลยนะครับร้านบูสเนี่ย มีกี่คนเองตอน9คนเองมั้งแต่ทุกคนคุยด้วยกันได้หมดแล้วก็จะมีพี่ใหญ่คนหนึ่งที่เหมือนเป็นตัวตัดสินใจแต่เขา
เออ อ๋ อ
อ่า
ก็พร้อมที่จะฟังน้องๆทุกคนพูด
อื ม
ไม่ใช่ว่าแบบกูตัดสินใจกูคนเดียวมึงไม่มีเขาจะเอาจริงเหรอ
ก็ต้องประนีประนอมกันคอยฟังกันกี่คนนะหุ้นถึงกี่คนนะ
ไหนคือเขาจะพร้อมที่จะฟัง 10กว่าคน
10 กว่าคนเลยเยอะเนาะ
ร้านบูธนะ
ร้านบูสนะครับ แล้วพอมาเป็นร้านนี้
มิวส์นี่กี่คน
อุ้ย
โอ้โ
30กว่าคน
30 กว่าคน
ห
ไม่และที่สำคัญคืออะไรวะฮะเอเนี่ย
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
ยังเอเนี่ยเขาหล่อคงที่แต่ไอ้มิกเนี่ยมันหล่อขึ้น
อ่า โอ้ใช่
แต่
อ๋อจริง
เมื่อกี้
ก่อนเนี่ยมัน
จริงจริง
เกือบจะถาม
อ้วน มันอ้วน
จริงจริง
เหมือนกัน
มันอ้วนเตี้ย
ไปทำอะไรมาหล่อขึ้น
อ้วนเตี้ย
เดี๋ยวผมจะตอบนะพี่นุชแต่ไม่เคยมีใครพูดน้ำเสียงได้ใจเท่าพี่หนุ่มมาก่อนเลยขออีกทีได้ไหม
ไม่นี่
อ้วนและเตี้ยอ้วนและเตี้ย มาก
แค้นอะไรกันส่วน
อะไรจะต้อง
แต่
ตัว
ใส่
ตอนนี้ผมต้องไปนั่งเฝ้าน้องผมเพราะว่าเขาหล่อขึ้นมาก
หรือเปล่า